อำเภอสอยดาวนะคะก็มีพื้นที่ของการปลูกลำไยค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วก็ชาวสวนลำไยเองก็จะมีการใช้ผึ้งในการที่จะผสมเกสรนะคะซึ่งชาวคนเลี้ยงผึ้งเองเนี่ยก็ต้องมีการทำงานร่วมกันกับชาวสวนลำไยเพื่อว่าจะ เลี้ยงผึ้งในแปลงลำไยที่มีการออกดอกนะคะแล้วน้ำน้ำผึ้งเนี้ยก็จะได้จากดอกลำไยมาเป็นผลผลิตให้กับชาวชาวสวนชาวเลี้ยงผึ้งนะคะก็เรียกว่าเป็นการ ทำการเกษตรแบบเกื้อกูลกันระหว่างคนเลี้ยงผึ้งเองแล้วก็ชาวสวนลำไยด้วยค่ะ
ครับผม ส่วนมากที่พวกคนเลี้ยงผึ้งทั้งหลายที่เลี้ยงผึ้งทั่วประเทศไทยของเรานะครับที่เจอปัญหาก็คือเรื่องการใช้ยาฆ่าแมลง การใช้ยาฆ่าแมลงของชาวสวนบางคนเขาก็ไม่ได้ ระมัดระวังเกี่ยวกับ ตัวผึ้งทำให้มีผึ้งตายกันเยอะ แล้วก็ ผลผลิต ของคนเลี้ยงผึ้งทั้งหลายก็คือ ได้น้อยลงเพราะว่าตัวผึ้งตาย จากการโดนยาหรือจากการที่ใช้สารเคมีที่ไม่ถูกต้อง ทำให้เราไม่สามารถควบคุมปริมาณการผลิตได้หรือควบคุมประชากรผึ้งได้
ครับแล้วสิ่งที่อยากให้ทางหน่วยงานให้การช่วยเหลือ
ครับผมและ มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ คนเลี้ยงผึ้งทั่วประเทศอยากให้ทางหน่วยราชการช่วยเหลือก็คือ ให้ความรู้ที่ถูกต้องแก่เกษตรกร และก็ ชาวสวนชาวไร่ชาวสวนที่ใช้สารเคมี ว่าสมควรจะใช้ช่วงไหนแบบไหน เพื่อเป็นการช่วยเหลือ เกษตรกรคนเลี้ยงผึ้ง ทำให้ไม่ขาดทุนแบบทุกปีนะครับผม
วันนี้ความก้าวหน้าของเราตอนนี้ จาก ดีไซน์ห้องแอร์ เป็นโมเดลนะ วันนี้สู่การปฏิบัติจริงในพื้นที่อำเภอสอยดาวนะครับ กับโป่งน้ำร้อนหรืออำเภอใกล้เคียงสระแก้วก็มี เน้นการใช้ผึ้งช่วยผสมเกสรเพิ่มผลผลิตพืชแต่ปัญหาที่เราเจอวันนี้เราสร้างคอนเซ็ปต์ใหม่ว่า ผึ้งก็ต้องปลอดภัย ลำไยก็ต้องติดลูกดก ผู้เลี้ยงผึ้งได้ประโยชน์อะไรได้น้ำผึ้งครับ และชาวสวนที่ทำสวนลำไยได้อะไรได้การติดผลของลำไยมีเมล็ดสมบูรณ์ลูกใหญ่โต ตรงความต้องการของตลาด ดังนั้นการจะทำกันได้วันนี้ทุกคนบอกไม่ว่าจะปลูกพืชก็ดีจะทำอะไรก็ดีนะ จะเลี้ยงผึ้งก็ดีต้องการ by product ต้องการความคุ้มค่าวันนี้ เราอยากให้ทุกคนหันหน้าเข้ามาหากันให้เป็นลักษณะเหมือนบ้านแห่งความสุขอย่างนี้นะครับ มาคุยกัน นะ คุยก่อนทำประเด็นวันนี้เราจะทำไงให้ผู้เลี้ยงผึ้งก็อยู่ได้ลำไยก็ติดลูกดกด้วยซึ่งเป็นการขยายผลสู่ชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนคนบ้านเราซึ่งที่นี่ ศูนย์เลี้ยงผึ้งสอยดาวของพี่อนพนี่ก็จะขยายผลนะจะดึงวันนี้ผึ้งจากภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ จากภาคกลางลงมาที่นี่เยอะเป็นหมื่นลังนะก็อยากขอร้องพี่น้องเกษตรกรที่ทำสวนลำไย โอเคต้นทุนการผลิตมันจะสูงแต่ทางเลือกหนึ่งคือการใช้ผึ้งช่วยผสมเกสรทำให้ติดผลผลิตดกขึ้นนะแล้วคุณภาพจะได้คือมีเมล็ด มีเนื้อ มีการ เขาเรียกว่าสามารถเติมเต็มเรื่องปัจจัยการผลิตเช่นพอใส่ปุ๋ยไปแล้วการพัฒนาของลูกผลก็จะดีตรงความต้องการของตลาดผมอยากให้ตรงจุดนี้พี่น้องเกษตรกรอยากได้ผึ้งมาช่วยผสมเกสรติดต่อได้ที่นี่เลยนะศูนย์เลี้ยงผึ้ง จันทร์สอยดาวนะของพี่อนบอันนี้โดยเกษตรกรทำจริงนะอยู่ปากทาง เยื้องๆกับโรงพยาบาลสอยดาวที่นี้นะจะขอร้องว่าเราต้องพึ่งพากันสร้างประเทศไทยไปด้วยกันให้ผลผลิตไทย ผงาดสู่สากลไม่ว่าจะด้านผึ้งด้านผลผลิตพืชด้านเกษตรปลอดภัยเกษตรปลอดภัยในที่นี้คือผลผลิตที่ได้ปลอดภัยสู่ผู้บริโภคสร้างคุณภาพชีวิตโดยใช้คำว่าคุณภาพคู่คุณธรรมครับ
แล้วแล้วตำแหน่งไอ้
ผมถามหาอยู่นะขนาดนี้อยู่เลยนะ เออ ว่าเขายัง ยังไหวเหรอ น้ำผึ้งมีงานตลอดนะผมเล่าอาจารย์ฟังผมเชิญไปเซ็นทรัลที่กับพี่อนบที่ไปตรงโน้นเลยนะ มีหนอน
อย่างยั่งยืนนะคะแล้วก็อยากจะมีศูนย์แบบนี้ค่ะ
สิบตัวยี่สิบตัวต่อรังได้ผมบอกนี่เหลือที่มันหนักเพราะ
คนเลี้ยงกับคน จะบอกว่าไงอ่ะคนเลี้ยงกับคนใช้ประโยชน์เนาะคนใช้ประโยชน์ก็จะใช้แค่